สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ รายการของเราขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นและบริษัท อินเตอร์ วอเตอร์ ทรีทเม้นท์ จำกัดที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันรวมทั้งอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ รายการของเรานอกจากมีสาระแล้วก็เรื่องราวต่างๆแล้วนะครับก็ยังมีเพลงประกอบรายการซึ่งก็เป็นเพลงสากลในยุคเก่าๆ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับในบางครั้งเนี่ยก็มีเพลงไทยนะครับซึ่งอยู่ในยุครุ่นราวคราวเดียวกันกับเพลงสากลที่กล่าวมาแล้วนะครับก็มีทั้งคุณชรินทร์นันทนาครนะครับแล้วก็มีทั้งนักร้องรุ่นที่อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับอย่างบางท่านบอกว่าเอ้าเมืองไทยเรามีนักร้องชื่อคุณนฤทธิ์อารีได้เหรอมีคุณล้วนควันธรรมได้เหรอหรือว่าแม้กระทั่งหลายท่านอาจจะไม่รู้จักกับนักร้องของวงสุนทรภรณ์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีต รายการของเราบางครั้งนะครับก็นำเพลงไทยเพราะๆเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นเพลงอมตะ แล้วรวมทั้งเพลงลูกทุ่งด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งในยุคเก่าๆมาย้อนอดีตกันนะครับให้เข้ากับบรรยากาศเพราะว่าเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะครับเรื่องของน้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องเก่านะครับซึ่งน้ำเนี่ยเขาก็สันนิษฐานว่ามีมาพร้อมๆกับการเกิดโลกนะครับซึ่งก็อาจจะถอยกลับไปถึงประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปีหรือว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปีเท่าๆกับอายุโลกนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนครับเรื่องน้ำก็ยังเป็นเรื่องที่เรายังศึกษาค้นคว้าได้ไม่หมดไม่สิ้นนะครับยังมีเรื่องราวแปลกหรือว่าเรื่องที่รอคำตอบคำอธิบาย ที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้ำอยู่นะครับถึงแม้ว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ก้าวไกลไปมากแล้วแต่จริงๆ อ่าจริงๆก็ยังไม่ได้ไปไกลถึงไหนเลยนะครับเป็นเพียงการที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตเท่านั้นเองนะครับคนในยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงนี่ก็ยังนั่งเกวียนยังขี่ม้านะครับยังเดินทางได้นะครับแต่ว่าสมัยนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนได้พิสดารกว่าเดิมหรอกครับเราก็เพียงแต่ขับรถยนต์ หรือว่าอาจจะดูพิสดารขึ้นมาหน่อยก็คือมีการเดินทางโดยเครื่องบินแต่ก็ยังคงเป็นการเดินทางนะครับซึ่งเราก็สะดวกขึ้นสบายขึ้นเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าวิทยาศาสตร์เราเองเนี่ยก็ยังกำลังศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดวันไหนเราสามารถเอาดินใส่ลงไปในเครื่องสักเครื่องนึง นะครับแล้วก็เอาหญ้าใส่เข้าไปสักเครื่องสักกำมือมือหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะเติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยแล้วออกมากลายเป็นวัวหนึ่งตัวนะครับอย่างนั้นถึงจะเรียกว่าวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่อาจจะช่วยเหลือมนุษย์ได้เพราะว่าเรื่องของความขาดแคลนอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับในปัจจุบันเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็แบ่งออกเป็นหลายสายนะครับมีทั้งพัฒนาในเรื่องของอายุนะครับเพื่อจะทำให้เรามีอายุยืนยาวขึ้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับอีกสายหนึ่งก็พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อมนุษย์เราอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานบ้านช่องไปอยู่ยังดาวดวงอื่นเพราะว่าถ้ามนุษย์โลกเรามีประชากรถึงเกินหมื่นล้านคนเนี่ยมันจะอยู่กันลำบากแล้วนะครับเราจะไม่สามารถผลิตอาหารแล้วก็มีน้ำดื่มสะอาดเพียงพออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักวิทยาศาสตร์บางสายก็ศึกษาค้นคว้าลึกลงไปถึงเรื่องพื้นฐานนะครับอย่างเรื่องของฟิสิกส์ซึ่งก็ลึกลงไปถึงระดับเรียกว่าเป็น ทฤษฎีอะไรต่างๆที่เรียกว่า <coughs> ขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่พูดกันแล้วนะครับเขาย่อยลงไปจนถึงระดับที่เรียกว่าควาร์กหรือว่าระดับที่เรียกว่าเป็นย่อยชนิดที่เรียกว่าไม่รู้ว่าจะรู้ไปทำไมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับซึ่งก็หลายครั้งก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของน้ำทุกท่านครับวันนี้มีสาระหลายอย่างเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนอื่นก็ให้ท่านฟังได้รับฟังเพลงเพราะๆจากรายการของเราก่อนสักหนึ่งเพลงนะครับเชิญรับฟังเลยครับท่านฟังครับ นั่นก็เป็นเพลงของดอนแมคคลีนนะครับชื่อว่าเพลงวินเซนต์เพลงนี้ก็ประพันธ์ขึ้นมาพูดถึงชีวิตของศิลปินชื่อดังก้องโลกคนหนึ่งนะครับที่มีชีวิตอยู่เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนั่นก็คือวินเซนต์ฟานก๊อกนะครับซึ่งก็เป็นศิลปินที่ ดูภาพของเขาแล้วเนี่ยหลายท่านก็จะบอกว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นศิลปินได้ยังไงนะครับเพราะว่าขีดขีดเขียนเขียนออกมาแล้วเนี่ยมันดูแข็งแข็งดู เอ่อไม่ได้สวยสะอะไรเลยนะครับแต่พอไปดูของจริงเข้าเนี่ยเอ๊ะดูไปดูมาก็สวยเหมือนกันนะครับ วินเซนต์ฟานก๊อกนี่ก็เป็นศิลปินที่น่าสงสารมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อจมอยู่กับตัวเองแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ในที่สุดเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยไม่มีค่าแล้วคือเขาเขียนบอกว่าเขาไม่สามารถเป็นศิลปินที่ดีได้แล้วก็ไม่สามารถเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ที่ดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ก็เลยไปจบชีวิตตัวเองลงอย่างน่าเสียดายนะครับทั้งนั้นที่จริงๆแล้วผลงานของเขาเนี่ยมีคุณค่าและเขาก็เป็นศิลปินที่ดีด้วยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับเขาถึงได้คิดไปอย่างนั้นแล้วก็เขาเคยเพี้ยนถึงขนาดที่เรียกว่าตัดหูตัวเองข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งออกไปให้คนที่เขาคิดว่าเขาสนใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีความคิดแปลกๆหลายอย่างขนาดที่เรียกว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกับศิลปินคนอื่นๆที่มีชื่อเสียงอย่าง พอลโกแกงอย่างนี้นะครับแต่ก็มีชีวิตอยู่ด้วยกันได้อยู่พักหนึ่งก็ต่างคนต่างพยายาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็มีการวาดภาพเดียวกันด้วยสไตล์ของแต่ละคนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีผลงานที่เปรียบเทียบกันระหว่างพอลโกแกงกับวินเซนต์ฟานก๊อกนะครับซึ่งเคยไปอยู่ที่เมืองอาเลสนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสอยู่ด้วยกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็วาดรูปวาดอะไรต่างๆแล้วก็เคยไปทางหมู่เกาะทางแถบ ทะเลใต้นี่นะครับแล้วเขาก็ไปวาดรูปการใช้ชีวิตกันของคนแถบนั้นซึ่งก็เลยทำให้วินเซนต์ฟานก๊อกเนี่ยจะมีภาพผลงานแปลกๆนี่เยอะเหมือนเหมือนกับพอลโกแกงนะครับซึ่งก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นศิลปินชื่อก้องโลกผลงานของเขาเนี่ยบางภาพเนี่ยขายกันเป็นราคาหลายพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรียนไปตอนแรกนะครับ <coughs> อย่างตาอย่างพวกเราเนี่ยบางทีดูแล้วก็ยังสงสัยคนซื้อซื้อไปได้ยังไงราคาขนาดนั้นแต่ว่าพอไปดูจริงๆก็จะสวยอยู่นะครับท่านฟังครับวันนี้ สาระ <coughs> ในรายการของเราเนี่ยก็คงจะมาอัปเดตท่านผู้ฟังถึงข่าวคราวต่างๆนะครับ ที่ได้เคยนำเสนอต่อท่านผู้ฟังไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องของพายุไต้ฝุ่นซาโดลัวเนี่ยนะครับซึ่งหรือบางคนก็เรียกว่าซาโดโลก็แล้วแต่นี่นะครับที่พัดถล่มที่เกาะไต้หวันก็มีผู้เสียชีวิตไปประมาณเจ็ดรายนะครับก็ทรัพย์สินเสียหายไปพอสมควร ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลมแล้วก็อ่อนกำลังลมนะครับแล้วก็พัดเข้าสู่ทางแผ่นดินใหญ่ของจีนก็เกิดลมแรงนะครับแล้วก็มีคลื่นมีความเสียหายตามที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแล้วก็มีการอพยพผู้คนแล้วก็มีการเตรียมการป้องกันพายุซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงฤดูนี้แหละครับบ้านเราเองก็ มีหลายจังหวัดนะครับที่อยู่ในแนวร่องมรสุม แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากปริมาณฝนอย่างเช่นแม่น้ำโขงเนี่ยครับที่จังหวัดหนองคายเนี่ยเหลืออีกประมาณเมตรไม่ถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับก็จะถึงตลิ่งแล้วนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในขณะที่ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับของตลอดแนวแม่น้ำโขงที่ยังเหลืออยู่ประมาณหกเมตรก็มีสี่เมตรก็มีสิบเอ็ดเมตรก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าตลิ่งของพื้นที่จังหวัดใดจะอยู่สูงต่ำอย่างไรแต่ที่หนองคายเนี่ยต่ำที่สุดแล้วนะครับเหลือไม่ถึงเมตรยี่สิบเซนก็จะเรียกว่าล้นเข้ามาถึงแผ่นแผ่นดินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยกันแต่ว่าดูข้อมูลที่เขาบันทึกเอาไว้ในเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรน้ำเมื่อวันที่เก้าสิงหาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า แนวโน้ม น้ำเนี่ยน่าจะลดระดับลงนะครับแล้วก็มีบางพื้นที่เท่านั้นเองที่มีแนวโน้มว่า ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย แถบแม่น้ำโขงเนี่ยก็คงจะไม่น่าหนักใจแล้วเพราะว่าจากการประมาณการการคาดการณ์ของทางกรมทรัพยากรน้ำก็เชื่อว่า ระดับน้ำมีแนวโน้มจะลดลงเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดน้ำท่วมก็คงจะน้อยลงไปแต่ว่าปริมาณฝนนะครับก็ยังคงทำให้เกิดความเสียหายอยู่ในบางพื้นที่นะครับแล้วก็หลายพื้นที่ทางภาคเหนือนี่ก็ยังทุลักทุเลกันอยู่ก็มีแต่ว่าแถวขอนแก่นบ้านเรานี่นะครับก็ไม่มีฝนมาตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ก็ไม่มีฝน แล้วก็ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหลืออยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้การได้นะครับคิดเป็นปริมาณน้ำก็ประมาณสี่สิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตร นะครับก็เรียกว่าต้องมาเอาใจช่วยกันตลอดเวลาถึงแม้ว่าน้ำที่จะใช้สำหรับเกษตรกรจะไปปลูกข้าวหรือว่าทำพืชผลทางการเกษตรอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับจะบรรเทาเบาลงไปเพราะว่าได้ปริมาณฝนจากธรรมชาติไปก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องลุ้นให้เขื่อนอุบลรัตน์ของเรานี่นะครับมีปริมาณน้ำเพื่อที่จะกักเก็บได้ข้ามปีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับได้ยังไม่เดือดร้อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีปริมาณน้ำที่เหลือใช้การได้เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องภาวนาว่าผ่านหรือว่าสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยขอให้มีปริมาณน้ำใช้ได้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังดีแล้วก็ปริมาณน้ำรวมเนี่ยก็ให้ได้เกินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยิ้มร่าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านฟังก็คงจะต้องพยายามเอาใจช่วยแต่ส่วนหนึ่งที่เราช่วยกันได้ก็คือลดการใช้น้ำ หรือว่าประหยัดน้ำลงไปนะครับตามแต่ว่าเราจะสามารถประหยัดอะไรได้บางท่านก็อาจจะ ลดวันที่ซักผ้าลงนะครับอาจจะแต่แทนแทนที่จะซักผ้าสัปดาห์ละสามวันสี่วันก็อาจจะลดลงมาเหลือสัปดาห์ละสามวันหรือสองวันนะครับการล้างถ้วยล้างจานก็อาจจะไม่ใจร้อนหลังจากที่ปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาล้างจานรวมกันครั้งเดียวอันนี้ก็จะช่วยประหยัดน้ำมากกว่าปรุงอาหารเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานนะครับเสร็จแล้วพอรับประทานอาหารเสร็จก็มาล้างถ้วยล้างจานกันอีกรอบหนึ่งอย่างนี้จะเปลืองน้ำกว่านะครับเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดบริเวณที่เราใช้ในการล้างภาชนะต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำความสะอาดเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่บริเวณนั้นด้วยเพราะฉะนั้นล้างครั้งเดียวเลยจะประหยัดกว่า นะครับหรือว่าการไปตั้งโปรแกรมเครื่องซักผ้าเพื่อให้ประหยัดน้ำนี่ก็มีนะครับคือเครื่องซักผ้าสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมตั้งแต่ ผ้าที่ประเภทว่าผ้าเยอะนะครับผ้าสกปรกมากแล้วก็ปานกลางนะครับแล้วก็น้อยผ้าน้อยสกปรกน้อยอย่างนี้เป็นต้นเราก็เลือกโปรแกรมให้มันเหมาะสมกับสภาพของการซักผ้าอันนี้ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราช่วยกันลงมือทำก็จะส่งผลนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเรียนไปว่า เอาง่ายๆว่าจังหวัดขอนแก่นของเรานี่นะครับเฉพาะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นแล้วก็ใน มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งมีผู้อาศัยอยู่ในแต่ละวันเนี่ยประมาณสัก หกหมื่น ท่านเนี่ยนะครับถ้าเราประหยัดกันคนละหนึ่งลิตรเนี่ยเฉพาะในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ หกหมื่น ลิตร หกหมื่น ลิตรนี่ก็หมายถึงหกสิบลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยอาจจะไม่มากมายนักนะครับหกสิบลูกบาศก์เมตรอาจจะคิดเป็นเงินก็แค่ประมาณสักแปดร้อยบาท นะครับเดือนหนึ่ง สองหมื่นสี่พัน บาทหลายท่านบอกโอ้ยเงินมันนิดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะครับท่านอาจจะไม่ทราบว่า การที่เราจะได้น้ำประปามาหนึ่งลิตรนี่นะครับมาที่ก๊อกของเราเนี่ย หมายถึงว่าเราอาจจะต้องใช้น้ำจากแหล่งน้ำดิบเนี่ยถึงประมาณสองลิตรเลยทีเดียว นะครับคือท่านฟังอาจจะไม่ค่อยนึกถึงเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าเรามีความสะดวกสบายในการใช้น้ำเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าน้ำสะอาดที่เราได้มาจากก๊อกน้ำจากการประปาไม่ว่าจากในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ดีหรือว่าในตัวเขตเทศบาลนครขอนแก่นหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นเขตบริการของการประปาภูมิภาคนี่นะครับ เราไม่ค่อยรู้กันหรอกว่าหนึ่งลิตรของน้ำที่เราได้ใช้เนี่ยนะครับมันจะมาจากแหล่งน้ำดิบเนี่ยประมาณสองลิตรท่านฟังก็อาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วมันหายไปไหนหนึ่งลิตรล่ะคือมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาที่เราสูบน้ำมาเนี่ย อันดับแรกนี่นะครับเราก็จะต้องเอาน้ำเนี่ยนะมาผ่านกระบวนการกำจัดพวกสารแขวนลอยต่างๆที่อยู่ในน้ำออกอย่างพวกฝุ่นตะกอนหรือว่าพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่เราเรียกกันว่าความขุ่นนะครับซึ่งมันแขวนลอยอยู่กับน้ำ เราก็จะต้องใช้สารเคมีในการที่จะทำให้เจ้าตะกอนแขวนลอยเหล่านั้นเนี่ยมารวมกันนะครับและในที่สุดมันก็จมตัวลงไปอยู่ในถังตกตะกอนซึ่งแน่นอนครับถึงมันจะสะสมกันไปสุดท้ายนี่นะครับไม่เกินสามวันเจ็ดวันเนี่ยเขาก็จะต้องเดรนหรือว่าปล่อยตะกอนเหล่านี้ทิ้งเพราะว่าถ้าหมักหมมไว้นานๆเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงการเจริญเติบโตของพวกจุลชีพในถังตกตะกอนนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมีความสกปรกในแง่ของจุลชีพเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกปล่อยทิ้งออกไปนั่นแปลว่าน้ำดิบหนึ่งลิตรของเราเนี่ยนะครับมันไม่สามารถผลิตออกมาเป็นน้ำประปาได้หนึ่งลิตรแล้วเพราะว่ามันจะต้องถูกนำไปใช้ในเรื่องของเอ่อการกำจัดทิ้งในระบบการผลิตน้ำประปาเอง นะครับพอมาสมมุติว่าจากหนึ่งลิตรนี่นะครับก็มาถึงหรือว่าตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันนะครับน้ำดิบที่เราสูบมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกปล่อยทิ้งหรือว่าหายไปในกระบวนการหรือถูกกำจัดไปในกระบวนการเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับน้ำจำนวนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องถูกนำไปใช้ในประโยชน์อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นการ backwash หรือการล้างถังกรองทรายการทำความสะอาดระบบต่างๆพวกนี้เป็นต้นก็เป็นผลทำให้ในน้ำหนึ่งลิตรนี่นะครับที่เราหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำดิบเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเหลือเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับตอนที่ส่งผ่านระบบท่อมาเนี่ยนะครับก็จะหายไปอีกแล้วประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยตัวเลขในชั้นต้นเนี่ยประมาณการกันว่าน้ำสูญเสียเนี่ยสูงถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เฉลี่ยทั้งโลกนี่นะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านฟังก็อาจจะสงสัยเอ๊ะมันหายไปไหนมันก็จะหายไปในเรื่องของการแตกการรั่วนะครับการอย่างที่เราพบเห็นในทุกๆวันนี่นะครับท่านฟังหลายท่านก็คงจะเห็นดีว่าบางครั้งขับรถไปเห็นน้ำไหลนองเอ้าทำไมน้ำไหลนองปรากฏว่าท่อแตกท่อรั่วนะครับแล้วท่อแตกท่อรั่วเนี่ยมันไม่ได้เห็นเฉพาะในถนนเมนนะครับตามถนนย่อยตามซอกตามซอยต่างๆนี่ก็มี แล้วก็ยังมีน้ำที่เอาไปใช้เพื่อการสาธารณประโยชน์อีกนะครับอย่างเช่นเอาไป ใช้ในการดับเพลิงนะครับหรือว่าเอาไปใช้ในการทำความสะอาดอะไรต่างๆเพื่อการสาธารณะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับน้ำที่เป็นน้ำสะอาดมาถึงเราจริงๆเนี่ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเหมือนกับที่ผมเรียนให้ฟังว่าน้ำดิบจำนวนสองลิตรนี่นะครับนำมาผลิตเป็นน้ำประปาสะอาดถึงบ้านเราถึงก๊อกน้ำของเราเนี่ยได้ประมาณลิตรเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราประหยัดน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยกล่าวได้เลยนะครับว่าเราประหยัดน้ำได้ถึงสองลิตรเอาเฉพาะใน มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานี่นะครับประชากร หกหมื่น คนเนี่ยถ้าเราประหยัดน้ำสะอาดคนละหนึ่งลิตรต่อวันนะครับเราก็จะได้กลับมา หกหมื่น ลิตรแต่ว่าพอถอยกลับไปเป็นน้ำดิบเนี่ยจะได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ลิตรหรือหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรเนี่ยมากขนาดไหนถ้าท่านผู้ฟังลองนึกถึงรถขนน้ำที่เขาขนน้ำนะครับของเทศบาลแล้วเขาก็มาฉีดล้างอะไรต่างๆหรือว่ามารดน้ำต้นไม้นี่นะครับจะมีจำนวนมากถึงยี่สิบคันรถเลยทีเดียว หรือว่าถ้าเป็นรถน้ำที่เขามาขายน้ำกันตามพื้นที่ที่ไม่มีน้ำประปานะครับจำเป็นต้องซื้อน้ำประปาไปใช้เนี่ยก็ประมาณสามสิบรถเลยทีเดียวนะครับนี่คือต่อวันที่เราจะช่วยกันประหยัดได้ด้วยการประหยัดน้ำเพียงคนละหนึ่งลิตรต่อวันเท่านั้นเองนะครับจากการอาบน้ำจากการล้างหน้าแปรงฟันจากการล้างถ้วยล้างจานนะครับจากการลัดล้างรถให้น้อยลงหน่อยนะครับแล้วก็ล้างรถให้ถูกวิธีอย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้มาฟังกันอีกสักเพลงหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเชิญรับฟังเลยครับ ท่านผู้ฟังครับก็เป็นเพลงเพราะๆจากกิลเบิร์ตโอซัลลิแวนนะครับชื่อว่าเพลง Alone Again เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีทีเดียวเลยนะแล้วกันนะครับท่านฟังท่านฟังครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ ท่านผู้ฟังครับก่อนอื่นผมก็ลืมไปว่าต้องขออภัยท่านผู้ฟังสำหรับวันพรุ่งนี้และวันที่สิบสองสิงหานะครับซึ่งผมก็มีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยไม่สามารถที่จะมาจัดรายการได้ตามปกติสำหรับวันพรุ่งนี้ <coughs> วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมกับวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็จะใช้เวลาวันพรุ่งนี้อาจจะต้องขออนุญาตเปิดเทปก่อนนะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดส่วนวันที่สิบสองก็คงไม่ได้มาจัดรายการเพราะยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ก็จะให้ทางสถานีเขาเปิดแล้วก็ดำเนินรายการไปตามปกติของเขาก่อนนะครับแล้วก็อยากจะฝากท่านฟังนะครับสำหรับวันแม่ซึ่งจะมาถึงในวันพุธที่สิบสองสิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยลองทบทวนดูนะครับว่า เรา มี นานหรือยังนะครับที่ไม่ได้กลับไปพบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นานขนาดไหนนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อกระเช้าผลไม้นะครับหรือว่าไปกราบเยี่ยมไปสวัสดีท่านหรือว่าโทรศัพท์ไปหาท่านถ้าหากว่านึกได้โทรไปตอนนี้ก็ยังดีนะครับสวัสดีคุณแม่แล้วก็วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองก็ไปเยี่ยมไปพบท่านเพื่อที่จะ รำลึกถึงพระคุณของท่านนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลนะครับที่ได้กำหนดให้วันที่สิบสองสิงหาคมเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติซึ่งก็ทำให้คนไทยจำนวนมากนะครับได้รำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ มีคำกล่าวของนักปราชญ์นะครับนักคิดนักเขียนคนหนึ่งเขาบอกว่าวีรบุรุษทุกคนย่อมเป็นลูกของแม่คนหนึ่ง ซึ่งความหมายของคำคำนี้เนี่ยนะครับคำที่บอกว่าวีรบุรุษทุกคนย่อมเป็นลูกของแม่คนหนึ่งเนี่ยก็หมายถึงว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะครับไม่ว่าจะท่านจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ท่านก็จะเป็นลูกของแม่คนหนึ่งอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่านึกได้อย่างนี้แล้วก็รีบนะครับที่จะโทรไปหรือว่า ไปกราบท่านนะครับไปเคารพไปแสดงความรักต่อท่านนะครับหลังจากที่ท่านมีความรักให้เรามาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับความรักของแม่เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เสื่อมคลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็สำคัญมากแล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะครับที่ผมเองจะไม่ได้มาจัดรายการในวันพรุ่งนี้กับวันที่สิบสองสิงหานะครับก็เดี๋ยวกลับมากันอีกทีนึงก็วันที่ สิบสาม สิบสี่ เลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับรายการของเราก็ยังมีเทปแล้วก็มีสาระต่างๆที่น่าสนใจอยู่ดีนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะคอยติดตามรายการอยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ได้คุยกับท่านผู้ฟังไปเรื่องของการประหยัดน้ำแล้วเดี๋ยวขอวกกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของข่าวคราวในต่างประเทศซึ่งพอดีจำได้ว่าวันก่อนไปอ่านเจอนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ผมได้พูดถึงเรื่องของประเทศบราซิลนะครับที่เขาจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับซึ่งก็จะมีการแข่งขันกีฬาทางน้ำซึ่งก็จะใช้อ่าวกวนตานามาลานี่นะครับที่เขาจะใช้เป็นสถานที่ในการแข่งขันกีฬาทางน้ำ ปรากฏว่าโอ้โหน้ำเน่าเสียอย่างแรงนะครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟังฟังแล้วปรากฏว่าเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับเมื่อวันเสาร์เนี่ย ก็มีกลุ่มนักกีฬาทางน้ำของบราซิลเขานี่นะครับเขาก็ไปประท้วงกัน ก็คือเอาเรือเนี่ยไปแล่นแล้วก็ไปโบกธงเขียนป้ายกันนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยบราซิลจะไปเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับโลกอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของบราซิลในเรื่องของการบำบัดหรือว่าการจัดการเรื่องน้ำเนี่ยก็ออกมา ชักธงขาวซะแล้วครับบอกว่าไม่รู้จะรับมือกับการ อะไรการป้องกันน้ำเน่าเสียในอ่าวกวนตานามาลานี้ได้อย่างไรนะครับเพราะว่ามันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับแล้วก็มีการปล่อยน้ำเสียกันตลอดเวลานะครับแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆอีกเยอะนะครับไม่ใช่มีแค่น้ำเสียยังมีพวกขยะเป็นถุงพลาสติกเป็นขยะ สารอินทรีย์ต่างๆนะครับมีเศษเสื้อผ้ามีอะไรลอยตุ๊บป่องเต็มไปหมดเลยนะครับก็เรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาโบกธงขาวก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะรับมือยังไงเหมือนกันนะครับโอ้โหฟังแล้วน่าหนักใจนะครับเพราะว่า กีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะครับอุตส่าห์นานๆจัดครั้งหนึ่งสี่ปีจัดครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังมาเจอปัญ ปัญหาที่ประเทศเจ้าภาพเนี่ยดันไม่พร้อมหรือขาดความสามารถในการจัดการนี่ก็ไม่รู้ว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะมีผลกระทบใหญ่โตแน่ถ้าหากว่าจะทำอะไรก็อาจจะต้อง มีแผนสำรองกันแล้วนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเขาจะเริ่มราวๆประมาณกลางเดือนสิงหาคมปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับมีเวลาเพียงหนึ่งปีที่จะรีบ ดำเนินการคือดำเนินการกันได้ไม่เกินสิบเอ็ดเดือนนะครับเพราะว่าย่างเข้าสู่ เดือนที่มีการแข่งขันคือเดือนสิงหาคมปีหน้าเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างจะต้องมีการซักซ้อมเรียกว่าไม่สามารถปรับปรุงอะไรได้อีกแล้วนะครับก็คือจะต้องมีความพร้อมนับจากนี้ไปอีกประมาณสิบเดือนนั่นเองถ้าไม่เปลี่ยนสถานที่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่า ไม่สามารถที่จะรับมือกับการบำบัด หรือว่าการที่ <coughs> คุณภาพน้ำของอ่าวที่ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำของกีฬาโอลิมปิกที่มันเสียหายทุกวันนี้ได้ทันท่วงทีโอ้โหอันนี้ฟังแล้วน่าหนักใจแทนนะครับแล้วก็ยังมีข่าวอื่นๆที่จำได้ว่าได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังไว้อย่างข่าวประธานาธิบดีโอบามาประกาศว่าอีกสิบห้าปีข้างหน้าก็จะต้องพยายามใช้พลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับเข้ามาทดแทนการใช้พลังงานถ่านหิน <coughs> ซึ่งทำให้เกิดมลภาวะนะครับหรือมลพิษทางอากาศเนี่ยให้ได้หนึ่งในสามเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ตอนนี้จะมีข่าวนะครับว่าประเทศทางแถบสแกนดิเนเวียนไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับเป็น หลายๆประเทศทางฟินลงฟินแลนด์นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็ รณรงค์จนกล่าวได้ว่าประเทศของเขาเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากพลังงานทางเลือกนะครับไม่ได้มาจากพลังงานที่ได้มาจากพวกซากฟอสซิลซึ่งก็มีพวกน้ำมันมีพวกก๊าซต่างๆนะครับพวกนี้เขาบอกว่าเขาใช้น้อยลงไปมากจนบางประเทศเนี่ย นะครับเขาก็บอกว่าในอีกไม่นานเนี่ยเขาจะเป็นการใช้พลังงานทางเลือกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนกันเยอะนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าบางคนก็ไปบอกว่าตอนนี้พลังงานทางเลือกบางประเทศเนี่ยใช้ได้มากถึงขนาดเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับหรือว่าบางประเทศเนี่ยถึงขนาดต้องนำเข้าขยะเพื่อมาผลิตเป็นพลังงานนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานอย่างอื่นอีกแล้วนะครับไม่ต้องใช้ถ่านหินไม่ต้องใช้น้ำมูกน้ำมันอะไรกันอีกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังมีความคลาดเคลื่อนนะครับพอเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ของฝรั่งที่เขาเผยแพร่จริงๆก็พบว่าเป็นเพียงการตั้งเป้านะครับแล้วก็เป็นการทำได้ถึงระดับที่คาดการได้ว่าสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายหรือความสำเร็จนั้นได้อย่างแน่นอนแต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะครับยังไม่มีประเทศไหน ที่สามารถใช้พลังงานทางเลือกได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ใช้พลังงานอย่างอื่นเลยอันนี้จริงๆแล้วยังไม่มีนะครับแต่ว่าได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีนะครับนี่ก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็พยายามจะดูข้อมูลแล้วก็เผยแพร่กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ ไลน์ เนี่ยมันเร็วมากจริงๆนะครับเร็วขนาดที่เรียกว่าพอได้ข้อความปุ๊บเนี่ย copy นะครับแล้วก็ไปเพสไปโพสต์ในห้องอื่นๆต่อได้ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ข้อมูลเนี่ยนะครับมันเคลื่อนไหวแล้วก็ส่งต่อกันเร็วมากเร็วจนขนาดที่เรียกว่าต้องมีคนเอ่อเรียกว่าแต่งข้อความอะไรต่างๆซึ่งไม่จริงเลยเนี่ยนะครับออกมาเยอะแยะหลากหลายเลยอย่างเรื่องมะเร็งก็มีนะครับหรือว่าเรื่องของ เอ่อที่บอกว่าน้ำประปามีสารไตรฮาโลมีเทนจนเป็นอันตรายแล้วก็หลายประเทศหันกลับมาใช้ เอ่ออะไรอะฟลูออไรด์แทนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่มีประกาศของทางราชการต่างๆนะครับอย่างเช่นการขยายเวลาปฏิบัติราชการของคนที่มีอายุเกินหกสิบปีว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้จะได้อีกหนึ่งปีคนแบบนั้นแบบนี้จะได้อีกสองปีสามปีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาออกมายืนยันมีประกาศกันอย่างจริงจังอะไรเลยนะครับอันนี้ก็หวังว่าเราจะต้องใช้วิจารณญาณมากเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าไม่ต้องรีบที่จะเป็นคนแรกที่โพสต์สิ่งเหล่านั้นนะครับดูให้มันถ่องแท้เสียก่อนไม่งั้นก็หน้าแตกกันมาเยอะนะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยข่าวหนึ่งที่จะพบว่าทุกๆสัปดาห์จะมีอยู่เสมอก็คือข่าวที่บอกว่าอันนี้มันผิดนะอันนั้นเนี่ยคนเสียหายเนี่ยเขาไปฟ้องร้องกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็จะ เลือกที่จะเสพข่าวนะครับกันอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังยิ่งถ้าส่งต่อเนี่ยต้องคัดกรองกันดีๆเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเห็นยังไงก็จะส่งอย่างนั้น ท่านฟังครับดูเวลาจากทางสถานีนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสักสิบสองนาทีก็เห็นว่าได้เวลาสมควรนะครับวันนี้ที่จะลาท่านผู้ฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อน ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่สิบสองสิงหาคมที่จะไม่สามารถมาจัดรายการได้ตามปกติ นะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันพฤหัสที่สิบสามและศุกร์ที่สิบสี่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้ได้ทุกท่านเนี่ยนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ เอ่อนึกว่ามีแผนการมีงานอะไรก็ขอให้ลุล่วงประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ